ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
ก็ต้องขอทำความสวัสดีนะครับ ผมนายชัยยุทธมันหลัง หรือว่านายบ้านนีนะครับ ซึ่งแนะนำนิดหนึ่งว่าชุมชนบ้านเขานานั้นเป็นชุมชนเล็ก ๆ ที่พี่น้องส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม เป็นพี่น้องมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามหนึ่งเดียวของตำบลคลองทราย ข้อมูลทั่วไปก็มีประชากรทั้งหมดก็ประมาณ 300 กว่าคนนะครับ แยกเป็นชายประมาณ 140 แล้วก็เป็นผู้หญิงก็ประมาณ 160 คน นั่นก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับบ้านเขานาเรานั้นได้ขับเคลื่อนเรื่องหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้ศูนย์ กองทุนกลางของหมู่บ้านในตัวกับที่จะมาทำในการขับเคลื่อน และตรงนี้เองก็เป็นศูนย์หนึ่งนะครับที่ทางผู้ใหญ่บ้านหลังจากที่ได้ขับเคลื่อนให้กับศูนย์หมู่บ้านจนสำเร็จแล้ว ก็ได้ขยับขยายมาทำ เป็นสถานที่ตรงนี้ประมาณสัก เนื้อที่ทั้งหมดก็ 13 ไร่ โดยนำเรื่องของศาสตร์พระราชามาขับเคลื่อน ใช้หลัก คิดโครงการว่าเป็นโครงการแบบเกษตรผสมผสาน เราทำทุกสิ่ง เราทำพื้นที่ทั้งหมดก็คือแยกสัดส่วนไป อันไหนที่เป็นพื้นที่ที่เป็น รายได้ประจำวัน รายได้ประจำเดือน แล้วก็รายได้ประจำปี ทางภาพที่เราเห็นหลายกิจกรรมที่ทำอยู่ณขณะนี้ และส่วนหนึ่งก็ได้รับ งบประมาณจากพช ในการขับเคลื่อนในเรื่องของโคกหนองนาโมเดล โดยการที่เราขับเคลื่อนโดยใช้ วิเคราะห์ทำพื้นที่จำนวน1 ไร่ มีทั้งการทำฝายกันน้ำและโพรงไส้ไก่นะครับ แล้วก็เรา ทำที่ต้นไม้ที่ชนิดไหนที่เราที่จะกันแดดกันลมได้ครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ขับเคลื่อนอยู่ในศูนย์ก็มีหลายอย่างอยู่ด้วยกัน ครับ
อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่าง พอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี